คนเรานี่ชอบผูกปมทุกข์ไว้แล้วไม่ค่อยคิดหาหนทางแก้ไข พอไม่ประสบความสำเร็จก็เกิดปมด้อยทวีคูณขึ้นมา คิดว่าชาตินี้ไม่มีอะไรเหลือเป็นคุณค่าของชีวิต มองสังคมรอบตัวก็ขาดความเป็นธรรม ไม่มีใครให้อภัยต่อความผิดพลาดของตน เกิดความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังเศร้าใจ แล้วก็ทุกข์ระทมขมขื่นอย่างหนัก ก็พาตนเข้าสู่แดนประหารตัวเองคือฆ่าตัวตาย การระบายความทุกข์อาจเป็นวิธีป้องกันแก้ไขเยียวยาเจ้าโรคฆ่าตัวตายกันได้อย่างไรบ้าง ก็คงจะต้องไม่เกินหลักศาสนาที่บอกว่า ยอมรับว่ามีความทุกข์ ความทุกข์เป็นเหตุให้เกิดศรัทธา ให้เกิดปัญญา หาทางแก้ไขแล้วดับมันไป ทุกข์อาจจะทำให้คนฉลาดมากกว่าสุข เพราะสุขทางวัตถุทำให้คนติดหลง แต่คนเราจะคิดเป็นบ้างไหมพอตัวทุกข์เข้ามาในชีวิตก็คิดว่าอย่าอยู่ดีกว่า หากเข้าฮึดสู้กับทุกข์ สู้กับมันสักพัก แล้วเราจะชนะ คนเราไม่รู้ว่าเมื่อมีทุกข์แล้วต้องมีหนทางสู้ให้ชนะ เมื่อมืดมีสว่างยังมี แล้วมีทุกข์ก็ต้องมีเรื่องดับได้บ้าง แต่คนไม่คิดอย่างนี้ ไม่มีความคิดบวก ทุกข์ก็เลยยังอยู่กับเรา หลวงพ่อพุทธทาสจึงมีคาถาตวาดความทุกข์ว่า กูไม่ให้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์ คอยหมั่นหาสาเหตุของทุกข์ไว้บ่อยๆ ว่ามาจากอะไร ถ้าไม่รู้จักเหตุแล้วจะไปดับทุกข์ดับเหตุอย่างไร เหตุของความทุกข์มาจากความอยากกับความยึด ถ้าเราอยากมากยึดมาก ทุกข์ก็มากขึ้น แต่ถ้าเราอยากให้น้อยลงหน่อย ยืดให้หน่อย รู้จักปล่อยวางบ้าง เจ้าความรู้สึกเป็นทุกข์ก็จะเบาลง แต่นี่ยึดเต็มที่ ยึดอย่างเต็มกำลัง พอไม่สมอยาก ไม่เป็นไปตามที่ยึด ยึดไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาของรักไม่อยู่ เอาของที่ต้องการไม่อยู่ ก็อย่าอยู่เลย ตายดีกว่า เพราะมีตัวโง่ๆโผล่ขึ้นมา